เต้นอยู่แล้ว
ใช่จริงจะมีโปรเจกต์ต้นปีนี้ค่ะเกี่ยวกับทักษะทางด้านนี้ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆต้องอุบไว้ค่ะ
อ๋ออ่ะเปิดทางขนาดนี้เผยนิดนึงได้ไหมเป็นอะไรยังไง
จริงๆไม่ได้จริงๆค่ะ แต่รับรองว่าเป็นอะไรที่หนูเชื่อว่าคุ้มกับการรอคอยจริง ๆสำหรับทักษะทางด้านนี้ที่หลายๆคนอาจจะทราบมาว่าเอ้ยน้องเป็นคนชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ว่าช่วงนี้ก็มีการเรียนเต้นอยู่ใช่ไหม
มีซุ่มๆอยู่บ้างค่ะ
เออในรายการเหรอ
วันนี้ก็เลยจัดเต็มเลย
<laughs> ก็ลองใช้ของดู <laughs> ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่า ค่ะ
เมื่อกี้ไม่แพ้ฝรั่งเลยนะ
ตอนซ้อมก็แพ้เขานะ
แพ้
ตอนจริงรู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้แล้วด้วยสีผิวเราก็ต่างจากเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ห้ามให้คนมาเหยียดสีผิวเราเด็ดขาดเลยอะ
เออแล้วผู้ตายนะโอเคอ่ะเข้าเรื่องหัวใจหน่อยดีกว่ากับโตนนท์นะครับเหมือนมันยังไม่จบเหมือนกับเขากำลังตามจีบเราอยู่ผ่านทางไลน์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็ จริง ๆ หนูไม่ได้ตอบไปเลยนะคะ แล้วก็ ยังไงดีอะหนูว่า ด้วยระยะเวลามันยังมันไม่ใช่อะค่ะ
ครับแสดงว่า
ก็ค่ะ
เขายังไม่โดนหรือยังไง
ยังไม่เหมือนคนไม่ใช่ป่ะทำอะไรก็ยังไม่โดนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เขามีทักมาหรือว่าจีบมาตลอด
ครับ
ก็ไงอ่ะ เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่ก็คือเราก็ตรงๆอ่ะคือเราก็ไม่ได้แบบไม่เปิดทางให้ง่าย ๆ เนาะแล้วก็ทุกอย่างต้องใช้เวลาแล้วก็ณระยะเวลาตอนนี้เนี่ย หนูว่ามันยังพิสูจน์หัวใจไม่ได้พอค่ะ
จะเรียกว่าเขาไม่ใช่สเปคได้ไหมครับ
ณตอนนี้ในการรู้จักกันในการศึกษากันยังไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าในอนาคตไม่รู้จริงๆแต่ณตอนนี้คือไม่ใช่เลยอะค่ะ
โอ้
ใช่ซึ่งจริง ๆ พี่เขาเป็นคนดีนะคะ เป็นคนน่ารักแล้วก็ แต่มันไม่ใช่เนาะเนาะเนาะใช่ไหมค่ะ
เออ